ปล่อยซิงเกิลใหม่ออกมาแล้วนะคะ คนโก้ของเราออกมาปุ๊บก็ติดมาแรงใน YouTube เลย กับบทเพลงก้อนขี้ไง ปายได้โพสต์แคปชั่นผ่านทาง Facebook ว่าก้อนขี้ไงคือหนึ่งผลงานเพลงที่ชอบมากๆ ตั้งแต่เกือบสองปีก่อน จากปลายปากกาพี่นิก ฟังตั้งแต่ยังเป็นไกด์เพลงจนวันนี้มาฟังในเสียงเต็มๆจากนุกธนดล สุดยอดมากๆ ขอให้ดังๆปังๆนะครับ แฟนคลับต่างเข้ามาแซวว่าได้ฟังคนแรกอะนะ เพราะจริงจ้าแม่บ้านคอนเฟิร์ม แคปชั่นก็ไม่ได้หวานอะไรหรอก แค่จะบอกว่าฟังคนแรกอะนะ แต่ที่หวานมาก ทำเพลงอกหักให้กลายเป็นเพลงรักได้ ก็คงจะเป็นคลิปที่ลงใน ติ๊กต็อก นี่แหละจ้า หมวยร้อง คนโก้เอียงหัวพิงไหล่ นี่มัน feel เพลงรักแล้วนะ เพลงเศร้าก็หวานได้เมื่อเขาอยู่ด้วยกันสองคน น่ารักอีกแล้ว รับชมรับฟังเพลงก้อนขี้ไงของนุกได้ทาง YouTube สิงห์ Music Channel จ้า